โอเคครับก็ เป็นงานบุญบั้งไฟนะครับ วันที่ 29 นะครับ ใกล้จะมาถึงนี้นะครับ ปลายเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู กลองที่ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ ครับ นี่ก็ จะเอามาตากไว้ ฮะ กระตาดกระจาดหรือว่ากระตาด กระตาด อ๋อเอา อ๋อ
นี่ละเกิดมา
มาซอยกัน
มาซอย
ซอยงานบุญ
หุ้มมาตุ้ม
ครับ
มาสั่นเพิ่นว่า การเฮ็ดต่างๆนั้นยากบ่ธรรมดา
เราไปชม
เอาไว้กล้องอย่างเหรอ
วิธีทำกลอง
ฮะ
โบราณ
กลองคู่
กันต่อเลยดีกว่านะครับผม
เป็นกลองคู่นะครับ
ไปกันเลย
ใช้หนังนะครับหนัง กลองจริงกลองเพิ่ง ก็เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนวิธีร้อยวิธีทำนะครับ
หนังเลี้ยวหนังเลี้ยวเนี่ย
หนังควายมาเป็นหนังเลี้ยว นี่มรดกปู่ย่าตายายที่สู่ตำนานคุณครูตำนาน ลูกหลานเบิ้งซึบเข้าไป
แต่ก่อนก็เห็นวางอยู่นี่มันดิ เอามาเปลี่ยนหนังไงมันบ่
เปลี่ยนไหม
อ๋อครับ อ๋อครับผม นี่ครับก็ดูวิธีร้อยนะครับร้อย
ไปกินข้าวสวยก่อน ไอ้มนัสยังไม่ติดอ่ะ
นี่เอาตีในงานนี่บ่ งานบุญไฟเลยเนาะ อ๋อครับ วันที่ 29เนาะ อ๋อครับผมโอเคครับก็ เป็นงานบุญบั้งไฟนะครับ วันที่ 29 นะครับ ใกล้จะมาถึงนี้นะครับ ปลายเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู กลองที่ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ ครับ นี่ก็ จะเอามาตากไว้ให้ หนังแห้งนะครับ กลองเก่านะครับกลองโบราณที่ ทำ มานานแล้วนะครับทำไว้นานแล้วก็ ตั้งแต่ผมสมัยผมอยู่ที่ บ้านผมก็ยังเห็นอยู่นะครับอันนี้นะครับ นี่ก็เป็น กลองที่ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับก็มีทั้ง อบต.ทั้ง กำนันนะครับมาช่วยกันแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสนะครับมาช่วยกันนะครับ แล้วนี่เฮ็ดยังเนี่ย เฮ็ดยังครับเนี่ย ฮะ กระจาดกระจาดหรือว่ากระตาด
แก่สลา
กระตาด อ๋อเอา อ๋อ กระตาดวะดิ กระตาดต่อเตาบ่ อ๋อ
แก่สลา
อ๋อใส่หัวมุมนะบ่
แก่สลา
อ๋อ เอาใส่แต่สลาบ่ครับ เรานี่ใส่บ่โบด บ่ใส่เนาะ
เพราะว่ามันจะได้สวดมนต์
ครับ
ไอ้สวดมนต์สามมื้อสามคืน
ครับอุ้ย สวดมนต์สามมื้อสามคืน แล้ว เริ่มตั้งแต่คืนไหนคืน
เริ่มวันที่
วัน27เนาะ
27 28 29
ครับ
30ก็ใส่บาตร
ครับ
ตาแห่ตาสาย บุญเบิกบาน
อ๋อ ครับ อัน กระตาทรายนี่เอามา
ตาแห่ตาสายสามแรง
ฮะ
สามแรง
สามแรงอ๋อ
จบวันที่27 28 29
อ๋อ
สวด29แล้วก็มื้อเช้ามาก็ใส่บาตร
ครับ
ตักบาตรกัน
ครับ
ตักบาตรแล้วก็แล้วเป็นทีจบพิธีแล้วก็เอาตาแห้งตาใสบ้านกันไป
อ่า อืมก็
บุญเบิกบาน
อ๋อคือบุญเบิกบานบ่
เบิกบาน
อ๋อ โอเคครับ
เบิกบานก็ เป็นบั้งไฟ หมู่ละบั้งละบั้ง
หมู่บ้านละบังบ่อ๋อ
7 หมู่ก็เป็นบั้ง
เจ็ดบัง บ่มีแข้งบ่มีหยังกันหรอวะบ่มีแข้งบ่มีหยังกันหรอวะ บ่มีแข้งบ่มีหยังกันหรอวะ
บ่
บ่มีบ่
ประเพณีเบิกบาน
อ๋อครับ เป็นประเพณีเก่าแก่เนาะ ปีกายนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะปีกายนี้
บ่ได้เฮ็ดปี2 ปีมาปี
อ๋อ ครับ นี่ครับก็เป็น สานเลยสานเลยสานเลยครับสานกระตาดเลย เป็นวิธีสานกระตาดนะครับที่จะเอา กระตาทรายบ่มาวาง
ตาสาย
ครับ
รวมตาสายตาสายที่มาทุกหลังคาเลย
อ๋อ ครับ
พอว่าไหม เกียรติสลับยังดีอ่ะ สองอันมีสองอัน
แล้วไปนะ เก็บได้เนาะ เก็บไว้นะ นี่อันเดียว เอาให้เพิ่น
เอา อันนี้ยังบ่ได้เปลี่ยนเลย อันนี้ยังบ่ได้เปลี่ยนเลย
เก่า
อันเก่าแล้วคือ เอาอันใหม่เลยเนี่ย
ใหม่หมดนะ
โอ้
หนังใหม่
อ๋อ
ใหม่ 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 เก่าแต่ใหม่
ยังบ่ได้ตึงแค่ซั่นเหรอ ยังบ่ได้ตึงหนังเด้อ โอ้ ครับ ครับ นี่ก็เป็นท่านกำนันนะครับ มาทำกลองนะครับ บ่ ใส่ควายตัวหนึ่งเนาะ อ๋อ ครับ
โอเคครับ หนังควายที่ใช้ร้อยกองนะครับ ก็ต้องใช้หนังควายทั้งตัวนะครับ แล้วก็เอามาตัด ก็ต้องตัดให้เส้นเท่ากันนะครับ ก็น่าจะยากน่าดูนะครับ ก็หนังที่ใช้ร้อยกองเท่ากันไหมนะครับ ก็ดูเอานะครับผม ผมว่าเท่ากันมากๆนะครับ ใช้ฝีมือตัดนะครับ ก็ไม่ได้ตัดคนเดียวนะครับ ก็สองสามคนนะครับ ช่วยกันตัด ตัดไปทีละน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้
สะดอกว่า เอาไว้ดึงหนัง หนังดึง
หนังดึงหนัง
เออ หนังดึงหนัง อันนี้หนังแท้เนี่ย
ครับ
ตอนนี้อดีตกำนันหลวงกับผู้ช่วยเนี่ย เจ้าอาวาสเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่เนี่ย หลวงพ่อนี่นะ
ครับ ครับ
โอ้ หายาก หนึ่งในอำเภอหล่มสักนะเนี่ย ว่าเพิ่นเฮ็ดหนังกลองเนี่ย
ครับ
เออ บ่ว่าจ้ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเพ่งหนังกันอยู่เนี่ยนะ ก็สิเอาเฮ็ดได้นี่ต้องเอาหนังไปแช่น้ำก่อน พอแช่น้ำเป็นคืนพุ้นละ จังสิอ่อน คันซั่นน่ะดึงบ่ได้ มันสิบาดมือ พอเวลานั้นเพิ่นเพ่งกลองก็ค้อนทุบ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  โอ้ หายาก มีวัดตรงนั้นนี่นะเนี่ย มีทั้งหมดอยู่สี่ห้าวัดก็มีวัดนี่ล่ะ เฮ็ดอยู่สองมื้อแล้ว เมื่อวานได้หน่อยหนึ่ง กำลังสิหุ้มอีก หนังเฮาหลาย ก็เป็นงานประเพณีของหมู่บ้าน ของตำบลบ้านโชคเฮานะครับ นี่กำลังเฮ็ดหนังอยู่ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่ง อันนี้หนังสดๆ เห็นภาพจริง ท่าน สท.ยอดเพิ่นก็ดึงนำกันอยู่นี่ล่ะ นี่ก็ไทยตลาดคนนี้นะ เราก็จะหาเห็นนี่ละ เกิดมา
มาซอยกัน
เออมาซอยกันมา
ซอยงานบุญ
หุ้มมาตุ้ม
ครับ
มาท่านเพิ่นว่าการเฮ็ดต่างๆหันยากบ่ธรรมดา เออคันที่อยากเฮ็ดอีกก็มาโลดวัดโจมาเนี่ย มีสร้างนี้
รับเฮ็ดพร้อม
เออรับเฮ็ดพร้อม
ครับ
ราคาคุยกันได้ <laughs> คันว่าแพงก็คุยกันได้
ครับ
เฮ็ดจนได้นะ แล้วก็เหล็กบ่ธรรมดาเหล็กนุ่มๆงัดยาง ไม่ใคร ตอนนั้นเพิ่นกำลังสาดญาติหนาวอ้อมโบสถ์ เวลามีงาน ประเพณีบุญไฟฮอน ตาเฮตาใส อย่าลืมเด้อพี่น้องพ้องไปอ่ะ วันที่ 27ก็เอาตาเฮตาใสมา วันที่ 29ก็บุญ เออสวดพุทธมนต์เย็นเสือสวดมงคล มงคลเย็น3 คืน3 มื้อ3 คืนนะ ตาเฮตาใสไปว่านอ้อมเฮียนอ้อมศาลให้เป็นสิริมงคล คุณอาตั้งแต่โบราณเพิ่นเฮ็ดมา ตอนนี้ต่อไทยกำลังตีกลองผู้เดียวอยู่นะครับฮอตมีฮอตซิงฮอตแซง
เมาคนเดียวเลยครับ
เมาผู้เดียวนะ ลูกน้องลากินข้าวสวย โบราณเฮ็ดนะ
ผมไปเห็นโดนแล้วก็
โอ้ตั้งแต่ตกน้อยพุ่นแล้ว
ครับ
ไม่จะได้หาเบิ่งเด้อ
ให้มันเข้าเนี่ยเดียว
เออ แบบนั้นน่ะ เรื่องหนังดึงหนังที่อะไรเนี่ย
เฮ็ดวนไปวนไป
วนจนแกเข่งขนาดมันหายไปโดนแล้วเนี่ยตั้งแต่โควิดมาเนี่ย
โอ้
ของแห้ง
ว้าวคุยกับข้าวอะไรวะ
ชุดโบราณของอย่างไรนะ มันต้องดึงตัวอย่างเนี่ย
โอ้อันนั้น เข่งอยู่บ่ได้หรอก
อันนั้นเฮ็ดไว้อยู่แล้วบ่ กล่องนั้นนะ
มันจะมาซื้อผมอีก
อันนี้อันใหม่บ่ โอ้อันนี้ตั้งแต่สมัยใดเนี่ย
ขณะนี้กำลังห้อยหูบักโกอยู่
ไปไล่ไปมันยานไว้ เอามันยานไว้เอาไป
เอาคิดถึงงาน
ไล่พอมันจำ พอมันจำเชือกมันยานไล่ไป ไล่ไปวางไว้เพื่อมัน จะออกบ้าน แล่นเข้านะ ล็อกเข้าออกกันเป็นว้านะ วางไว้ซื้อ
มันขัดหน้าฟ้องนะไอ้ไทยขัดยกว่า
ใช่